สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนท่อนโซโล่นะครับ เพลงเพื่อเธอนะครับ ท่อนโซโล่กลางนะครับ โดยใช้กีตาร์โปร่งนะครับเล่นนะครับผม ตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ E นะครับ ไม่ได้ drop นะครับ มาดูกันเลยนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สาย 4 นะครับ จะสไลด์จากช่อง 4 นะครับ มาที่ช่อง 6 แบบนี้นะครับ แล้วก็สาย 3 ช่อง 4 แล้วก็ลงมาเล่นสาย 2 ที่ช่อง 7 สไลด์มาช่อง 9 นะครับ ก็จะได้นะครับ ต่อไปนะครับ ดีดซ้ำครับที่ช่อง 9 นะครับ สาย 2 แล้วก็สไลด์จาก 7 มา 9 อีก 1 ครั้งนะครับ เล่นรวมกันก็จะได้นะครับ ต่อไปนะครับ ช่อง 9 ครับ สาย 2 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ช่อง 10 แล้วก็ 12 นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นมาเล่นสาย 3 ครับ ที่ช่อง 9 นะครับ สไลด์มาช่อง 11 แล้วก็ดึงโน้ตกลับไปที่ช่อง 9 เหมือนเดิมครับ ก็จะได้เสียงนะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นมาที่สาย 4 ช่อง 9 เหมือนกันครับ สไลด์มาที่ 11 แล้วก็ดึงโน้ตกลับเหมือนกันเลยนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมจะเล่นเป็นแบบดีดกวดนะครับสวีปนะครับ เริ่มที่สาย4นะครับช่อง6นะครับ แล้วก็สาย3ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง5สไลด์มาช่อง7เมื่อกี้ทุกโน้ตนะครับผมจะดีดลงอย่างเดียวนะครับเป็นการดีดกวดนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง5ครับ แล้วก็สาย3ช่อง6แล้วก็ช่อง4แล้วก็ขึ้นมาสาย4ช่อง6แล้วก็ช่อง5แล้วก็ช่อง4แล้วก็จบที่ช่อง2นะครับสาย4ก็จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์นะครับมาที่ช่อง12นะครับสาย2สไลด์จากช่อง10นะครับมา12สาย2แล้วก็สาย1ช่อง11แล้วก็ช่อง12นะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์จากช่อง10มา11นะครับสาย1นะครับ แล้วก็สาย2ช่อง12ดีด2ครั้ง นะครับ ต่อไปนะครับ สาย4นะครับช่อง9สไลด์มาช่อง11แล้วก็สาย3ช่อง9แล้วก็11แล้วก็สไลด์ เข้ามา13นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย3ครับช่อง11นะครับ hammer on มาที่ช่อง13แล้วก็ pull off ด้วย เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ลากโน้ตมาที่ช่อง9นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ช่อง11ครับ สไลด์เข้ามาที่13สาย3นะครับ แล้วก็สาย2ช่อง12ดีด2ครั้ง นะครับ ต่อไปนะครับขึ้นมาที่สาย4ช่อง13นะครับ แล้วก็ช่อง14นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง12นะครับสไลด์มา14แล้วก็กลับไปที่ช่อง12แล้วก็ช่อง10แล้วก็ช่อง9ช่อง10 12แล้วก็สไลด์ช่อง9มา ช่อง11นะครับสาย3ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สาย3ครับ ช่อง13นะครับ ผมจะสไลด์จากช่อง11นะครับมา13สาย3แล้วก็ลงไปเล่นสาย1ครับช่อง11นะครับดันครึ่งเสียง นะครับ แล้วก็สาย2ช่อง14แล้วก็ช่อง12แล้วก็14นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์จาก12มา14แล้วก็ดึงโน้ตกลับมาที่12เหมือนเดิม นะครับก็จะได้ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง10นะครับสไลด์มาที่ช่อง12แล้วก็สาย1ช่อง14สไลด์ไป16แล้วก็กลับมา14แล้วก็12แล้วก็14แล้วก็16แล้วก็จบที่12นะครับช้าๆนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง12นะครับ แล้วก็ช่อง10แล้วก็ช่อง9แล้วก็ดันครึ่งเสียงนะครับ นะครับ12 10 9แล้วก็ดันครึ่งเสียงนะครับที่ช่อง9ดันครึ่งเสียงแล้วก็ผ่อนลงมานะครับ แบบนี้นะครับ นะครับต่อไปนะครับ สาย3ช่อง9แล้วก็ขึ้นมาสาย4ช่อง9เหมือนกัน แล้วก็ช่อง7แล้วก็ช่อง6นะครับแล้วก็ช่อง7ก็จะได้นะครับ นะครับ ต่อไปครับขึ้นมาสาย5ช่อง7แล้วก็สาย6ช่อง7นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อาจจะเป็นการเล่น speed picking นะครับ จะเล่นแบบ sequence นะครับ ผมจะเล่น3โน้ตต่อ1สายนะครับ ตรงนี้จะ เล่นยากนิดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนหัดเล่นนะครับ แนะนำให้เล่นแบบช้าๆก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบฝึกนิ้วได้อย่างดีเลยนะครับถ้า เอาไปฝึกนะครับ ให้นิ้วแข็งแรงนะครับ เริ่มที่สาย6นะครับช่อง7นะครับ จะเล่น3โน้ตต่อ1สายนะครับเพื่อนๆจำไว้ดีๆนะครับแต่ละสายจะมี3โน้ตนะครับ สาย6ช่อง7แล้วก็ช่อง9แล้วก็ช่อง11มือขวานะครับวิธีดีดนะครับผมจะดีดลงขึ้นสลับลงขึ้นสลับตลอดนะครับลงกับขึ้นนะครับ จำไว้นะครับ สาย6ช่อง7ลงนะครับแล้วก็สาย6นะครับยังอยู่ที่สาย6นะครับ3โน้ตต่อ1สาย1สายนะครับ สาย6ช่อง7ดีดลง แล้วก็ ช่อง9ดีดขึ้น แล้วก็ช่อง11ดีดลง นะครับ ลงขึ้นลงนะครับ3โน้ตนะครับ ต่อไปนะครับ สาย ลงมาที่สาย5ครับคราวนี้ ช่อง7ดีดขึ้นนะครับ จำไว้ว่าลงขึ้นสลับนะครับลงขึ้นลงขึ้นนะครับปีกจะลงขึ้นสลับกันตลอดนะครับ ช้าๆนะครับสาย6ช่อง7แล้วก็ช่อง9 11แล้วก็สาย5ช่อง7ต่อไปนะครับ ขึ้นมาสาย6ช่อง11แล้วก็สาย5ช่อง7นะครับก็จะเป็น โทษทีนะครับเมื่อกี้อธิบายผิดนะครับ เอาใหม่นะครับ เริ่มที่สาย6ใหม่นะครับช่อง7นะครับดีดลง แล้วก็ช่อง9ดีดขึ้น แล้วก็ช่อง11ดีดลงจำแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมบอกผิดไปนะครับ เอาแค่3โน้ตสาย6ก่อนนะครับ ลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็สาย5ช่อง7ดีดขึ้นนะครับ ก็จะได้ นะครับ คราวนี้ครับต่อไปขึ้นมาสาย6ช่อง9นะครับ แล้วก็ช่อง11แล้วก็ สาย5ช่อง7นะครับ นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย5ช่อง9นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสาย6ช่อง11แล้วก็สาย5ช่อง7แล้วก็ช่อง9นะครับก็จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับสาย5ช่อง11ครับ นะครับ เราก็จะได้ระหว่างสาย6กับสาย5ไปนะครับก็จะเป็นเล่นรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น จะเล่นแบบ sequence นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ลงมาเล่นที่สาย5นะครับ ช่อง7แล้วก็ช่อง9แล้วก็11นะครับต่อไปนะครับสาย4ช่อง7นะครับ ต่อไปขึ้นมาสาย5ช่อง9แล้วก็11แล้วก็ช่องสาย4ช่อง7แล้วก็ช่อง9แล้วก็ขึ้นมาสาย5ช่อง11แล้วก็สาย4ช่อง7แล้วก็ช่อง9นะครับ นะครับต่อไป ช่อง11สาย4สังเกตว่ามันจะเล่น ทำนองเดิมนะครับแค่มันจะเลื่อนสายลงมาข้างล่างเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ก็คือระหว่างสาย6กับสาย5ต่อไป จะเป็นเล่นคู่สาย5กับสาย4เล่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าย้ายแพทเทิร์นลงมานะครับ นะครับ ช้าๆใหม่นะครับ นะครับ จบที่สาย4นะครับช่อง11นะครับ นะครับต่อไปนะครับ สาย3ช่อง8นะครับ แล้วก็ช่อง9แล้วก็11แล้วก็ลงมาสาย2ช่อง9แล้วก็ช่อง10แล้วก็ช่อง12แล้วก็จบที่สาย3ช่อง11สไลด์มาช่อง13นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จบนะครับท่อนโซโล่นะครับเพลงเพื่อเธอของ หินเหล็กไฟนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับมีคำถามข้อสงสัยนะครับ ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ